สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางสำหรับสูตรสองนะคะเสียดายมากเลยนะคะให้เด่นเจ็ดเด่นห้านะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะไม่งั้นนะคะเข้าบนล่างนะคะห้า สาม สาม ห้า ห้า สามเนาะมาสองเลยนะคะมาบนกับมาล่างเลยนะคะดูสิพี่น้องให้เข้าแต่เด่นห้าเด่นเจ็ดนะคะ เจาะไม่เข้านะเอาเจ็ดศูนย์ไม่เอาเจ็ดหนึ่งนะ แต่ในตารางนะคะมีนะคะในตารางนะเจ็ดหนึ่งเนาะ ถ้าใครจับในตารางก็ได้เฮกันไปนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะแก้ตัวใหม่นะคะเนาะพี่น้องคะ อย่าเพิ่งหนีแอดมินไปไหนนะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี แปด ศูนย์ สี่ สอง หกนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ศูนย์นะคะเด่นศูนย์และเด่นแปดนะคะแปดศูนย์นะคะทุกคน ก็อย่าลืมจับคู่กันได้นะคะแปดศูนย์ เนาะแปดศูนย์ สามศูนย์นะคะเลขพี่เลขน้องกันนะคะเลขคู่กันไปนะคะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์ สองนะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะคะ สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดสองนะคะแปดศูนย์แอดมินเอาแล้วนะคะอยู่ตรงนี้นะแปดศูนย์เผื่อใครมองไม่เห็นนะคะ มีแปดสอง แปดสี่นะคะ มีแปดหกนะคะ แอดมินก็ขออนุญาตกลับบ้านกันนะคะก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ ก็จะมีเก้าแปดนะคะ เราไปไหนเราต้องกลับบ้านด้วยนะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น สองสี่นะคะ หกสอง หกสี่นะคะ หกสี่ แล้วก็จะเป็น ห้าสามนะคะ เก้าสอง เก้าสี่ นะคะ เบิ้ลนะคะก็เจอนะคะสำหรับสูตรสองนะคะก็เจอเหมือนกันนะคะ เจอทั้งสูตรหนึ่งทั้งสูตรสองนะคะก็เผื่อใครชอบเบิ้ลนะคะแนะนำให้รูดเบิ้ลเลยนะคะ เบิ้ลนะรูดไปเลยก็ดีนะคะเพราะเบิ้ลไม่ได้มา อันนี้หลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีสี่สี่มีแปดแปด มีสองสอง มีหกหกนะคะถ้าเรารูดเบิ้ลตัวเลขมันน้อยมากนะคะ ถ้าเราจะจับตัวนี้ไปรูดนะคะสิบเก้าประตูนะจะเยอะเนาะพี่น้องค่ะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปดศูนย์ตรงนี้เลยนะคะตัวนี้เลยนะคะแปดศูนย์เลยนะคะ มีแปดศูนย์นะคะ มีแปดหกนะคะที่แอดมินชอบมีหกสองนะคะ ศูนย์สี่ หกศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นแปดสองนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า